สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูหญิงเช่นเคยนะคะทุกวันศุกร์กับกิจกรรมตอบคำถามห้องสมุดประจำสัปดาห์นะคะวันนี้ก็ตามสัญญานะคะมาแน่แต่มาช้าหน่อยนะคะมาช้าดีกว่าไม่มาดีกว่านะคะ สำหรับคำถามที่ครูหญิงถามไปนะคะถามเกี่ยวกับกีฬาโอลิมปิกใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่ากีฬาโอลิมปิกคือกีฬาอะไรนะคะ ซึ่งเป็นกระแสณตอนนี้เลยนะคะใครๆก็พูดถึงกีฬาโอลิมปิกกีฬาโอลิมปิก แต่ยังไม่ทราบเลยว่าคือกีฬาเกี่ยวกับอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ กีฬาโอลิมปิกนะคะเป็นการแข่งขันกีฬาระหว่างประเทศนะคะที่มีความสำคัญนะคะมีทั้ง กีฬาฤดูร้อนกีฬาฤดูหนาวนะคะกีฬาโอลิมปิกเนี่ยถูกมองว่าเป็นการแข่งขันที่กีฬาที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยหลายๆคนมีความใฝ่ฝันว่า จะต้องไปให้ถึงโอลิมปิกให้ได้นะคะใครที่ไปถึงการใครที่ไปได้ไปเข้าร่วมโอลิมปิกเนี่ยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของนักกีฬามากๆเลยนะคะก็ในส่วนของกีฬาโอลิมปิกเนี่ยจะมีประเทศที่เข้าร่วมนะคะกว่า200ประเทศทั่วโลกเลยนะคะก็จะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยกีฬาโอลิมปิกจะจัดขึ้นทุกๆ4ปีนะคะแต่ละปีเนี่ยก็จะเวียนสถานที่กันจัดไปนะคะก็จะเวียนสถานที่กันเป็นเจ้าภาพนะคะทุกๆ4ปี และในปัจจุบันของเราเนี่ยโอลิมปิกนะคะกีฬาโอลิมปิกจัดขึ้นเป็นครั้งที่32แล้วนะคะ จัดขึ้นเป็นครั้งที่32แล้วนะคะจัดขึ้นในระหว่างวันที่23กรกฎาคมถึง8สิงหานะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังมีการถ่ายทอดอยู่นักเรียนก็ไปสามารถไปรับชมได้นะคะจะเห็นว่ามีหลายๆช่องทีวีเนาะ ในการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬานะคะก็ไปติดตามได้ก็ยังมีนักกีฬาไทยนะคะของเรา ยังมีเข้าแข่งขันอีกหลายรายการนะคะก็ที่ผ่านมาที่เป็น ความปลาบปลื้มนะคะยินดี สำหรับคนไทยเลยนะคะก็จะเห็นว่าน้องเทนนิสนะคะนักกีฬา เทควันโดหญิงของเรานะคะก็สามารถเอาชนะนะคะเอาชนะ นักกีฬาจากสเปนได้ก็สูสีมากค่ะครูหญิงก็ดูอยู่ว่าโอ้โหตื่นเต้นมากลุ้นมากนะคะก็สุดท้ายแล้วก็น้องเทนนิสของเราก็ไปคว้าแชมป์คว้าเหรียญทองนะคะ ในกีฬาประเภทเทควันโดหญิงมาให้กับคนไทยได้สำเร็จนะคะก็ในสภาวะ เหตุการณ์ที่เมืองไทยมีแต่ความตึงเครียดกับสถานการณ์โควิดนะคะเราก็ยังมีเรื่องราวดีๆนะคะ ให้เรา มาชุ่มชื่นหัวใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ ก่อนที่เราจะเข้าสู่คำถามครูหญิงขออนุญาตอธิบายในส่วนของสัญลักษณ์กีฬาโอลิมปิกกันก่อนดีกว่านะคะกีฬาโอลิมปิกนะคะสัญลักษณ์ของเขานะคะจะเป็นห่วง5ห่วงนะคะจะประกอบไปด้วยสี ฟ้าสีเหลืองนะคะสีเขียวสีดำสีแดง ซึ่งแต่ละสีเนี่ย สัญลักษณ์เนี่ยเขาก็จะมีความหมายบอกว่านะคะ สัญลักษณ์กีฬาโอลิมปิกเนี่ย จะเป็นรูปวงกลม5ห่วงคล้องกันอยู่2ชั้น ด้านบนมีห่วงอยู่3ห่วง ชั้นล่างมี2ห่วงนะคะทั้ง5ห่วงหมายถึงทวีปทั้ง5ทั่วโลกนะคะที่มาร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะคะ แต่ละห่วงเนี่ยที่มีสีแตกต่างกันเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมี5สีใช่ไหมคะมีสีเหลืองสีดำสีฟ้าสีเขียวสีแดง ทั้ง5สีเนี่ยก็หมายความว่าสีของธงชาติแต่ละประเทศค่ะที่จะมีอย่างน้อยที่สุดสีใดสีหนึ่งใน5สีนี้นะคะอย่างประเทศไทยของเราจะเห็นว่ามีสีอะไรบ้างคะ สีที่เกี่ยวกับ สัญลักษณ์กีฬาโอลิมปิก เขาบอกว่าจะต้องมีสีที่เป็นสีธงชาติของเราก็จะมีสีแดงใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่คำถามประจำสัปดาห์กันเลยดีกว่านะคะ คำถามประจำสัปดาห์ถามว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ปี 2020 จัดขึ้นที่ประเทศใดนะคะ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปี 2020 จัดขึ้นที่ประเทศใด เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 32 ใช่ไหม ถ้าใครได้ดูพิธีเปิดก็จะรู้เลยว่าเขาจัดขึ้นที่ประเทศใดนะคะครูหญิงก็มีตัวเลือกให้นักเรียนเลือกนะคะก็ง่ายขึ้นอีก ตัวเลือกแรกนะคะครูหญิงให้เป็นประเทศจีน ตัวเลือกที่2ครูหญิงให้เป็นประเทศญี่ปุ่นนะคะตัวเลือกที่3ครูหญิงให้เป็นประเทศเกาหลีใต้ตัวเลือกที่4ครูหญิงให้เป็นประเทศฝรั่งเศสค่ะใครที่ได้ดูพิธีเปิดหรือว่าได้ติดตามข่าวกีฬาโอลิมปิกครูหญิงรับรองว่าตอบได้แน่นอนนะคะ สำหรับประเทศที่จัดเป็นเจ้าภาพจัดงานกีฬาโอลิมปิกปี 2020 นะคะคือ ประเทศญี่ปุ่นของเรานี่เองค่ะ อยากจะบอกว่าคำถามอาทิตย์นี้นักเรียนตอบถูกทุกคนเลยนะคะแสดงว่านักเรียนติดตามข่าวสารกีฬาแล้วก็ให้ความสนใจงานกีฬาโอลิมปิกเป็นอย่างมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นผู้โชคดีประจำสัปดาห์กันเลยดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้นะคะ2ท่านเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวครูหญิงจะไปที่วงล้อหรรษาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะวงล้อหรรษาของเรา ในวงล้อหรรษาบอกไปแล้วว่าจะเป็นรายชื่อผู้ที่ตอบถูกทั้งหมดแล้วครูหญิงเอามาใส่ในนี้แล้วนะคะแล้วเราก็จะสุ่มค่ะ รายชื่อผู้โชคดีแค่2ท่าน2คนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นคนแรกกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นใคร เน็ตครูหญิงช้าอีกแล้ว เสียงมาแล้วแต่ภาพยังไม่มา อ่ะ เรามาลุ้นผู้โชคดีคนแรกกันเลยนะคะ เริ่มสุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ ผู้โชคดีคนแรกคือ เด็กหญิงธนิสรา บุญพวงนะคะ ก็คือน้องแพนทีนของเรานั่นเอง ผ่านไปแล้วสำหรับผู้โชคดีคนแรกนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นผู้โชคดีคนที่สองกันค่ะ เริ่มวงล้อเริ่มทำงานแล้วนะคะ เด็กหญิงกิตติยา กาวาลีค่ะ พี่โฟร์โมสนั่นเองนะคะ โอ้โห ชั้น ม.1 ได้ไปทั้งสองคนเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนมากๆ เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ครูหญิงขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ